คนยากคนจนรอผมอยู่ และผมจะสู้เพื่อพวกเขา นั่นคือคำตอบของแมนนี่ ปาเกียวกำปั้นโลกวัย 42 ปีชาวฟิลิปปินส์หลังพ่ายแพ้ให้กับยูดานิส อูกัส ในไฟท์ที่คาดหมายว่านี่น่าจะเป็นโมเมนต์สุดท้ายของแพ็กแมนในฐานะนักมวยอาชีพ เพื่อเปิดทางสู่ภารกิจแห่งชีวิตในเดือนพฤษภาคม 2022 นั่นคือการลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งฟิลิปปินส์ ปัจจุบันปาเกียวดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา และเป็นหัวหน้าพรรค PDP ลาบันพรรครัฐบาลของประธานาธิบดีโรดริโก duterte ที่เลื่องชื่อเรื่องความโหดขวานผ่าซากหลังจากขึ้นสู่อำนาจในปี 2016 แม้ duterte เคยแสดงท่าทีชัดเจนว่าปาเกียวมีโอกาสสูงจะรับไม้ต่อเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ต่อจากเขา แต่ขึ้นชื่อว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร อำนาจมันหอมหวานเกินกว่าจะยอมสละไปให้ใครคนอื่นง่ายๆ duterte อยู่ระหว่างการโต้แย้งข้อกล่าวหาจากศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศในคดีละเมิดสิทธิมนุษยชน ระหว่างดำรงตำแหน่งมา 5 ปี ฝ่ายสนับสนุนชื่นชอบในความเด็ดขาดและนโยบายเพื่อคนยากคนจน แต่ระหว่างนั้นเขาได้เหยียบเท้าคนอื่นไว้ไม่น้อย ฝ่ายตรงข้ามและศัตรูทางการเมืองจ้องเล่นงานในหลายรูปแบบ หลายองค์กรเล็งฟ้องร้องในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ โดยเฉพาะการปราบปรามยาเสพติดรุนแรงเกินกว่าเหตุ ทางออกที่ดีที่สุดในการป้องกันตนเองไม่ให้โดนคดีคือการรักษาอำนาจเอาไว้ต่อไป นอกจากลงแข่งขันชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีด้วยตนเอง เพื่อกุมอำนาจรัฐบาลต่อไปอย่างน้อย 6 ปีแล้ว ข่าววงในเปิดเผยว่าเขาเตรียมดันลูกสาวที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคลงมาสมัครตำแหน่งประธานาธิบดี แน่นอนว่าเรื่องนี้กระทบต่อปาเกียวโดยตรง และคงต้องไปเคลียร์กันต่อยาวๆ ทั้งปาเกียวและ duterte ผู้ติดสำเนียงภาษาท้องถิ่นทางใต้ ช่วยสร้างความรู้สึกใกล้ชิดเข้าใจหัวอกชาวบ้าน ต่างกันตรงที่ครอบครัวของ duterte มีฐานะปานกลาง สามารถส่งเขาเรียนจบวิชากฎหมาย และก้าวสู่สนามการเมืองตั้งแต่ยังหนุ่ม ส่วนปาเกียวเกิดในสลัมโตบนท้องถนน สัมผัสรสและกลิ่นแห่งความยากจนตั้งแต่จำความได้ ก้าวขึ้นมาเป็นที่ยอมรับนับถือในหมู่ประชาชน ด้วยผลงานบนเวทีมวยโลกล้วนๆ การขับเคลื่อนหาเสียงทางอ้อมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ตำนานแชมป์โลก 8 พิกัดรุ่นคนแรกและคนเดียวของโลก คือความภาคภูมิใจของชาวฟิลิปปินส์ทั้งมวล แม้แต่คนไทยอย่างเรายังรู้สึกยินดีกับเขาไปด้วย กระนั้นสำหรับบทบาททางการเมือง ปาเกียวยังถือว่าอ่อนหัดในสายตารุ่นใหญ่ทั้งหลาย เขาถูกโจมตีในด้านการศึกษา และบุคลิกภาพไม่คู่ควรกับการบริหารประเทศ แต่ในจุดอ่อนย่อมมีจุดแข็ง ทีมงานปาเกียวนำภาพลักษณ์และต้นกำเนิดอันต่ำต้อยมาเป็นหมัดตรง ชนะใจรากหญ้า ในสนามการเมืองหนึ่งคนมีหนึ่งคะแนนเสียงเท่ากัน อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น เพราะความมุ่งมั่นทำงานหนักและมีวินัยทำให้คว้าชัยบนเวทีมวย ที่ผ่านมาสู้เพื่อตัวเอง แต่จากนี้จะขอสู้เพื่อพี่น้องคนยากคนจน วาทศิลป์ของปาเกียวในสนามการเมืองถือว่าไม่ธรรมดา แถมยังเชี่ยวชาญด้านการผูกมิตร หัวคะแนนคนสำคัญของ duterte ได้ออกมาสนับสนุนตำนานนักชก ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีล่วงหน้าแล้ว ไม่รู้ว่าจากนี้จะมีบิ๊กคนไหนจากกลุ่มการเมืองใดขานรับตามมาอีกบ้าง โบราณว่าไว้ผู้ใดชนะใจประชาชนย่อมได้ปกครองแผ่นดิน เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 ปีแล้ว จะได้รู้กันว่าการต่อสู้ชกนอกเวที ในสมรภูมิการเลือกตั้งระดับชาติ กรรมการจะชูมือให้ใคร คลิปนี้ดูแล้วชอบชมแล้วใช่ ทีมงานขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Awake Media ของเราด้วยนะครับ และพบกันตอนต่อไป